สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่หักแพง สบายดีทุกทุกท่านผมพ่อกับซองน้องแคทคือเก่าพี่น้อง เมื่อนี้ลูกชายมาหาเอ้ยบอแมนเมื่อเอาลูกชายเหมือน เมื่อเอาน้องแทนอ่ะสบายดีตาลุงกันลูก ใส เบิ้งมันคือดื้อแท้เงี้ยดามันก็ได้ดึด เงี้ยดามันก็ได้ดึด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  ให้ลูกได้เบิ้งจกหยังอันนั้นนะเบิ้ง เอาขึ้นมายันขี้เข็บไม่งอดเอ้ย เบิ้งตีนกา หมุดครบโพงเบิดพี่น้องเอ้ยผู้ ใช่เอ้ยอย่าอมลูกอย่าอม ใช่อาทูญาปลาดุงก่อน อาทูญา อาทูญา เอามามา ใช่พอไข่เด้ใช่พอไข่เด้ แน่ แน่ ทางเด้ ขี้ดื้อหน่อย อ่ะห้องอีพอไข่ดูอีพอไข่เอ้ยแล้วละบ่กลัวตักแตนนั่น น้องแทนมาเที่ยวบ้านโนนสูง หมดแดงครบตีนนะโพงเปื่อยเบิดพี่น้องเลย เอ้า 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 ปุยพอไข่แล้วล่ะ โอ้ยเนี่ยด่าคนกันนะดุย อย่าจกลูกอย่าจก มื่อนี้โตแสบมากวนผ้าขาวพี่น้อง
นี่นี่เอาตัวนี้นี่เอา
บอกใครคือสิกินข้าวแสบอยู่ดอก
ตัวใดเอาตัวใด เออมามาเอาหายมา
กินข้าวสารนำกันเด้อจ้า
เอานี่นี่นี่ นี่นี่
ขัวตักกะแตน ปิ้งไก่สมผักเสียน
เอามา
ข้าวปุ้นเอามาแต่บ้านเคยหลาเมื่อวานนี่พี่น้อง
อืม
มาพี่น้องมาหมดจอมากินนำกัน
แฉะ แซ่บแซ่บ
เอาเข้ามานะแม่เฮ้ยอันนั้น อะทูญ่าก่อน ทูญ่าก่อนลูก เอาไปนั่งนะอีพอไข่มาไว้
เอา
โอ้ยจะแม่นนั่งแห้งเด้
เออ
เนี่ยร้านกินลายเฮ้ยสมพักนะร้านแห่งท้องบดี
มาสิมา นั่งสิมานั่งข่อยมา อาม่าข่อยจะเอาไข่ตะแตนให้เด้อ
เอาไข่ตักแตนมาให้ร้าน
ไข่เนาะตัวไข่ไข่นี่นี่นี่ ไข่ นี่
อันนี้สิเอาลงซะก่อนเด้อพี่น้อง
นี
ข้าว่ปุ้นนี่เอาลงซะก่อนย่านร้านไส้อันย่านลูกไส้ขูบ มาพี่น้องมา
อืม
มาเด้อพี่น้อง
อืม อืม
มานั่งมั่มมาไหม นั่นเสียงยังน่ะ
สนุกครับนะ ฮะ อืม เออมลงไปขับบางทีเอามาเททางให้เมียมอ
ไป
เรื่อยๆถึงมาอีกแล้วนะ ลงครับ อืม
อืม
อ่ะ มาเร็วมาเร็ว
เฮ้ย มานั่งในอีพอไข่เพื่อไว้
อืม
หัวตักแตนพี่น้อง
เอา เอานี่เอานี่นี่นี่
อืม
โอ้ เอาไปเร็วไปเร็ว
อือตกบ่ไป เจอเจอ เจอ เจอ มาลูกมา มาอย่าหนกนะนะนะมันขึ้นมาอีกเลยนะ นะ มาไหมมาไหม อย่า
<laughs>
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆ เมื่อกี้นี่มานมา ไขว้โทรศัพท์ เหมือนบ่มาหึ ยังก่อนนี่นะตับไก่
ตับไก่เหรอครับ
ไปดังนะอีพอไข่ผูไว้ไว้ ไว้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 
นึกผิด อืมอืม เอานี่ดิ ใครจะแตกเนี่ย หมอเลยหมอหมอหลับหมอ บีมันใครจะแตก เอานี่ ใครจะแตกใครจะแตกมันนี่เอาใครจะแตกให้ก่อน อ้าวเดี๋ยวสิเอาเลยบ่
อันนี้อันนี้ลูกนี่
นี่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 
นี่
โธ่ทำใครจะแตก
ตบมือตบมือเก่งเก่ง
บุกินน้ำมัน เอา เอาขี่มันอันนี้
อันนี้ลูกอ่ะ
อืม
เฮ้ยเอาให้อีพอไข่กิน เอาให้อีพอไข่กินเอาไว้ อันไหนเฮ้ยน้ำลูกไส้กันนะ เสียงนกเสียงเป็ดเสียงไก่สนั่นอยู่พี่น้องเลย เจ้าหัวกรอบโคตรเลย
พ่อ
อันไหนลูกอ่ะ
นะ กัดเอง
เบิ่งเอาออกให้
อืมอืม หายมาแล้ว ว่ามา มาหรือว่า ไหนเนี่ย
อันนี้เห็ดนั่นนั่นลูก
น้ำ
คุณเอิญใหญ่กินข้าวเลยเร็ว แทน
เฮ็ดได้อยู่ลูกเดียวนี่นะ
เอิญไม่ใหญ่กินข้าวเร็ว เดี๋ยวเอิญเพลงเขาไหม
ฮะ โอ้กินยังเฮ้ยอะนะ
เริ่มเพลงเขา
ฮะ
คือเอาไปแล้วเราอยากได้ของหมู่
กินหยัง อะหยาย
ผู้ไพ่มาแล้วพอ
เอาพูดไปมากแล้วพูด
ว่าให้หมูแดงครบคนนะคะบักหน่อยก็ได้ก็ได้
เอ้ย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 อย่าเห็ดของอา
จับดึงกิ่งของแม่
อย่าเห็ดลูก
อันนี้ก็จับโยกจับควายอยู่นะนี่ก็ได้
ไปนั่งนะอีพอใครไว้ไว้กินข้าวไว้ไว้
ได้เลย อะไรมึงคนใหญ่แล้วอะไร
ไปเอาอันไปเอาตักแตนมาให้อากินแน่ <laughs> ลมปองลมปองนี่
ปล่อยไปจะมาอีกพอ <laughs> รอกันฮะ
<laughs> โอ้ยโอ้ยไอดีๆไอดีๆ อืม โอ้ย
รอดแบบนี้อ่ะ
ฝนตกแห้งๆมื้อน่ะมันฉักจากลิ้นหน้าพ้นชิว
เบิ้งเบิ้งเบิ้งดัง
โอ้ อย่าไปบายคนไปหาลิ้นน้ำคนกันเนาะ
เขาน่ะยอมแทน
บังหามตีเขาบ่ลูกหึบังหามตีเขาบ่
ปล่อยไปยังวะ
หึ
หาอีพ่อนะ
อันนี้มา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 
เออ
ไปเอานมเด้อไปหม่ำนมไป
อ๋ออ๋ออ๋อ
น่ะน่ะนั่นตีนน่ะ
เดินปุ๊บ
มากินข้าวเลยเลย
ได้ไปไหน
ลาละพี่น้องพบกันคลิปหน้าสบายดี
เอาเข้ามา